บ่ายวันเสาร์มะเดี่ยวพญาไก่โต้ง ได้ตั้งคำถามถามหลวงพี่ธรรมกะบุญญพลัง ที่ฐานพระพุทธ BoonyaPalung บนภูเขาว่า หลวงพี่ครับแก่นของศาสนาพุทธคือ ให้มีสติอยู่กับปัจจุบัน แสดงว่าหากเราไม่อยู่กับปัจจุบันเราก็จะเป็นทุกข์ตำราเขาว่าอย่างนั้น อย่างนี้ถูกหรือผิดครับ ถูกแค่ครึ่งหนึ่ง อ้าว และที่ถูกอีกครึ่งหนึ่งมันอยู่กาลไหน ก็ตอนนี้ที่นี่เรานั่งคุยกันอยู่ เรียกว่าปัจจุบันถูกไหมหลวงพี่ ถูกและไม่ถูกอายา มีไม่ถูกอีก แล้วอะไรที่ว่าไม่ถูกผมมองไม่เห็นเลย ก็นี่ไงปัจจุบันมันไม่ถูกตรงไหนครับ เพราะปัจจุบันไม่มี โอ้ไม่มังทำไมเป็นพระขวางโลกอย่างนี้ ตอนนี้เป็นปัจจุบันที่รู้ๆกันอยู่ ปัจจุบันมีไม่ได้อย่างไร ยิ่งรู้จักกับหลวงพี่เนี่ย ผมเห็นความโง่ของผมชัดเจนเลยครับ ชาติที่แล้วก่อนแกมาเกิดเป็นกาลไหน อดีต ปัจจุบัน หรืออนาคตหึโต้ง ชาติที่แล้วเป็นอดีตสิครับ เขาเรียกว่าอดีตชาติ อย่านะอย่านะ ผมเรียนมา <laughs> แล้วชาตินี้ล่ะ ชาตินี้เป็นชาติปัจจุบันครับ ผมมั่นใจ แล้วชาติหน้าล่ะโต้ง ชาติหน้าก็อนาคตสิครับ เมื่อวานผ่านมาแล้ว เป็นอะไร เมื่อวานก็อดีตสิครับ แล้ววันนี้ล่ะ วันนี้เป็นปัจจุบันสิครับ พรุ่งนี้ล่ะ พรุ่งนี้ก็เป็นอนาคตนี่ทำไมถามผมแบบนี้ ผมจบเกียรตินิยมนะครับหลวงพี่ แกบอกว่าชาติที่แล้วเป็นอดีต ปัจจุบันคือชาตินี้ ชาติหน้าคืออนาคต แล้วเมื่อวานไม่ใช่ชาตินี้หรือไง แกถึงบอกว่าเป็นอดีต อ้าว ก็เมื่อชั่วโมงที่แล้วเป็นอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคตหึ อดีต จะมาไม้ไหนอีกแล้วเนี่ย ตอนนี้ล่ะ แค่ตอบตามความเป็นจริงของแก เอาแค่นั้น ปัจจุบันครับ เมื่อกี้แกบอกว่า วันนี้คือปัจจุบัน แล้วชั่วโมงที่แล้วไม่ใช่วันนี้หรือไงทำไมแกมาบอกว่าชั่วโมงที่แล้วมันเป็นอดีต โอ้จระเข้ผสมพันธุ์ ตกลง ปัจจุบันแกอยู่ตรงไหน ข้าไม่เห็นว่าแกยืนยันอะไรได้เลย มีแต่ปัจจุบันหลอกๆที่อ้างไปมั่ว ปัจจุบันแบบนี้มันปัจจุบันหมาเห่าแล้ว ปัจจุบันอยู่ตรงไหน ไอ้โต้งเกียรตินิยม ผมอยากจะอุทานเป็นภาษาฝรั่งเศสจริง ๆ เลยหลวงพี่ นี่ไง ขณะที่ผมพูดอยู่นี่ไง คือปัจจุบัน นี่นี่นี่ขณะนี้ที่พูดอยู่นี้คือปัจจุบัน ถ้าขณะที่พูดนี้ยังไม่ใช่ปัจจุบันอีก ผมจะตัดไข่ผมทิ้ง ใครเป็นคนรู้ขณะที่แกพูด ผมไง และหลวงพี่ด้วย เรารู้พร้อมกันในขณะนี้ นี่แหละกำลังพูดอยู่นี้คือปัจจุบัน อะไรที่เรารู้แล้ว แกว่ามันเป็นอดีตหรือปัจจุบัน เป็นปัจจุบันสิครับ รู้แล้วเนี่ยนะ ปัจจุบัน อะไรที่รู้มันก็ต้องผ่านมาแล้ว มันจะปัจจุบันได้ไงวะไอ้ต้องเกียรตินิยม ขุนพระใช่เลย แม้ที่พูดนี้ก็เป็นอดีต พุทโธธรรมโมสังโฆทำไมผมไม่เคยรู้มาก่อน แล้วปัจจุบันมันอยู่ไหนครับ หลวงพี่ อยู่หว่างขาแกมั้ง นั่นมันเจ้าโลกครับหลวงพี่ เอางี้ ถ้าผมเอามีดปักลงที่แขนผมคาอยู่อย่างนี้ เลือดออกอยู่อย่างนี้ เจ็บอยู่อย่างนี้ ความรู้สึกตรงนี้ นี่แหละ เรียกว่าปัจจุบัน หลวงพี่ว่าไง รู้สึกเจ็บ มันก็เป็นอดีต เลือดออกมาก็เป็นอดีต มีดปักคาอยู่มันก็เป็นอดีต เพราะมันแสดงผลอยู่ โน่นที่ยังไม่จิ้มสิ ยังไม่รู้สึกเจ็บสิ หรือยังไม่ได้ปักคาไว้ที่ใหม่สิ คืออนาคต ปัจจุบันอยู่ตรงไหนตรงฮู้เนาะเห็นภาพ งั้นโลกนี้ที่สุดจริง ๆ แล้วมันมีแค่อดีตกับอนาคตนะสิ แม่นแล้วไอ้โต้ง นอกจากปัจจุบันไม่มีแล้ว อดีตกับอนาคตก็ไม่มี อะไรนะหลวงพี่ แค่ปัจจุบันไม่มีก็โคตรงงแล้ว อดีตกับอนาคตไม่มีได้ยังไง อดีตก็คือเหตุแห่งกาล อนาคตก็คือผลแห่งกาล มันเป็นเหตุและผลแห่งกาลที่อาศัยกันมา เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เมื่อเหตุดับ ผลก็ดับเหมือนกัน โอ้ชีตซ้ำซ้อนหนักเข้าไปอีก อดีตกับอนาคตต้องมีสิครับ สิ่งใดที่รู้แล้วเป็นอดีตหรืออนาคต รู้แล้วก็คืออดีตก็หลวงพี่อธิบายอยู่ แกกลับกรุงเทพวันไหน พรุ่งนี้เย็นครับ ก็กลับเป็นปกติแบบนี้ทุกอาทิตย์ครับ อย่างนี้แกกลับพรุ่งนี้เป็นอดีตหรืออนาคต อนาคตสิครับ มันยังไม่มาถึงยังไม่เกิดขึ้นก็ต้องเป็นอนาคตสิครับ แสดงว่าทั้งอดีตและอนาคตก็ยังมีการที่ยังไม่แน่นอน สิ่งที่รู้แล้วก็ยังเป็นอนาคตได้ ไม่จำเป็นที่ไม่รู้คืออนาคต อดีตและอนาคตก็เป็นแค่สมมุติที่ตั้งขึ้นมาเรียกชื่อ ให้พอเข้าใจ เมื่อมันสมมุติขึ้น อดีตและอนาคตก็ไม่มี ที่มีมันเป็นเหตุและผลแห่งกาลที่ใช้เรียก โอ้ นี่มันเป็นเรื่องหลุดโลกไปแล้วครับ คนทั้งโลกฟังไม่รู้เรื่องแล้ว นี่ยังมียิ่งกว่านี้อีกไหมครับ มี แกจะฟังไหมล่ะ อกอีแป้นจะแตก ทำไมศาสนาพุทธมันถึงรู้ซับซ้อนเช่นนี้ แล้วที่ตำราพระเขาเขียนว่าให้อยู่กับปัจจุบัน มันก็โกหกนะสิ ท่านกล่าวไว้ถูก อ้าว ก็หลวงพี่บอกเมื่อกี้ว่าปัจจุบันไม่มีจะเอาตรงไหนมาเป็นเครื่องอยู่ ปัจจุบันน่ะมี แต่มีคนที่อยู่กับปัจจุบัน หลวงพี่ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยปวดหัวเท่านี้มาก่อนเลย ปัจจุบันไม่มีแต่มีคนที่อยู่กับปัจจุบันฟังยังไงก็ไม่เก็ตคนที่อยู่กับปัจจุบัน เป็นพระอริยเจ้า ผู้ทรงคุณในพุทธศาสนา เป็นผู้ที่รู้จักทั้งกาล ทั้งเหตุ ทั้งผล ทั้งอดีต ทั้งอนาคต ว่ามันเป็นของมันเช่นนี้ ไม่ยิ่งไปกว่านี้ เป็นประมาณนี้ และมันเป็นของมันเช่นนี้ เมื่อเข้าใจอยู่เช่นนี้ เขาก็พึงรู้ว่า เขาควรอยู่กับโลกยังไง นี่คือผู้ที่อยู่กับปัจจุบัน และเขารู้ว่า ปัจจุบันไม่มี ที่มีเป็นแค่สมมุติ โอ้แม่เจ้า ผมเข้าใจครับ ผมเข้าใจ ผู้อยู่กับปัจจุบันก็คือผู้ที่เข้าใจว่าโลกทั้งหลายมันเป็นอย่างนี้ งั้นสมัยก่อนผมไปฝึกที่สถานปฏิบัติธรรม เดินจงกรมและนั่งสมาธิยุบหนอพองหนอ หรือแม้แต่และตำราที่อ่านมาก็ผิดหมดละสิครับ ไม่ผิดหรอก แต่ถูกไม่หมด เขาเอาธรรมที่เป็นความรู้แห่งพระอริยเจ้า มาเป็นตัวตนและฝึกไปแบบมั่วๆ ไม่รู้เหตุรู้ผลตามพระอริยเจ้า จึงถูกอยู่แค่ครึ่งเดียว แต่เอาแค่ครึ่งเดียวนั้น มาเป็นผู้รู้มาเป็นตัวตน คอยชี้ผู้อื่น และที่สำคัญ แกไปตัดไข่แกทิ้งได้แล้ว ไอ้พญาโต้ง โหย ไว้ชีวิตคนอย่างผมไว้สักคนเถอะครับ เก็บไว้ในอ้อมอกอ้อมใจรักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับ หลวงพี่ ธรรมกะ